สบายดี เอฟ ซี ทุกคน น้องเมฆรับแต่เดี๋ยวเมื่อเขาจะไปออกไปเอาเครื่องเอาของให้เรานอนอยู่ผู้เดียวเรา ก็สิบ่ตื่นง่ายหรอกเนาะ พอดีแอร์ก็เปิดใส่ได้แล้วเนาะพี่น้องไฟเพียงพอละ ให้เพิ่นนอนอยู่นี่ จะได้ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเข้าไปพาออกมาเนาะพี่น้อง ไปเอาอันนั้นพี่น้องไปเอาสไลด์ สไลด์ธงอันนะที่อัน อืม เงียบไว้แล้วนี่ก่อน เอาไปเลย ตื่นเนาะพี่น้องฝ่าคอยขึ้นขึ้นได้พี่น้องมึงเนี่ย กล้วยดิบเมฆแหนกินนั่นเนี่ย แหนกินกล้วยดิบ ไปเอาอันนั้นนะคอยซื้อหัวเสือหัวเสือสันไลที่เขาเอา มาผสมน้ำเองหั้นนะเบิ่งดูมัน อ้าตกไก่สะมักเพชรข่อยบาทเนี่ย ไก่สะมักพริกข่อยพี่น้อง โอ้ โอ้ยไก่นี่ก็เนาะ เฝ้าไปก็เด้อ ลูกข่อยสิตื่นมาแม่นยังดอก ฝ้าข่อยก็ขึ้นขึ้นได้ช่วงนะ เป็นน้ำเครียดเนี่ยบ่รู้อะไรบ่รู้ เปลี่ยนครีมอีกแล้ว จักสิใส่พี่ชังไหนดอก บ่รู้แนวสิใส่ละ เอฟ ซี ก็บอกว่าดูแลตัวเองหน่อยเด้อ จะดูแลแนวใดดอกเนาะพี่น้อง อ้าวกุญแจรถโอ้ยเป็นบ้าแฮงกับบ้าน มาเบิ่งมาผสมให้เบิ่งมันสิ เข้มข้นคือเขาเฮ็ดบ่ มันสิประหยัดอะไรบ่นะ ประหยัดดอกซื้อมาตั้งเท่าไหร่ หกเจ็ดสิบ มาเฮือนเลยพี่น้อง ต้องเฝ้าไปเฝ้ามา ข้อยก็ได้หมักแตงโมนี่เลย ซื้อหมักแตงโมมากิน น้องเมฆตื่นก็พอดีได้กินเนาะนี่ นี่เดี๋ยวขอไปเอานี่แหละพี่น้องสไลด์ มันสิผสมแบบใดจะมาเบิ่งนำกันเด้อ คือสิยังพันตื่นบ่ได้ยินเสียง ลูกละเศร้าหาพันพี่น้อง หมักโมเดี๋ยวนี้ก็จากแพงเด้อ สองลูกหาสิบนะ คือแตงโม สมสไลด์ก่อนเด้อ อืมมาเบิ่งข่อยผสมนำกันพี่น้องเขาว่าน้ำสามลิตรครึ่ง ตวงก่อน ตวงน้ำก่อนเด้อ น้ำขนาดสีน้ำยังก็ได้ที่ว่า นี่เอา ลูกหนึ่ง มันสิคุ้มบ่เนาะ หกสิบพัน หกสิบแปดพัน ทั้งรวมค่าส่ง หกสิบแปดพันกับเราไปซื้ออะนะ สไลด์ ถุงละสิบพันสิบพันเป็นถุงอะนะ สามแล้วได้นี่เนาะ ก็ลืมหมดเลยเป่งเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้อีกครึ่งหนึ่ง เอานำหัวเสือตุกน้อยอะนะ มันค่อยกล้าเอา เด้อ เอายังคน เอาอันนี้คนละกัน หัวเสือสไลด์พี่น้องเอ้ย ผลิตภัณฑ์ล้างถ้วย หัวเสือสไลด์ล้างถ้วย กลิ่นเลมอน หนึ่งถุงผสมได้หกลิตร อ่ะ อันนี้สามลิตรครึ่งได้ มันสิบ่เข้มข้นหกลิตรประสัน แม่นบ่ เอาใส่อีกครึ่ง มันคือว่าหกลิตรเนาะ อ่ะ เอาสี่กระตุกแล้วกันสี่กระตุกกลัวน้อยๆเนาะ ใช้วิธี วิธีผสม หนึ่งเทน้ำใส่ภา ภาชนะหาลิตรอ้าวนี่พาหาลิตร เดี๋ยวเท หัวเสือลงไป ผสม ให้เข้า กันละเอียดสอง เทเสื้อสีขาวลงไปตัวนี้เนาะ แล้วผสม ให้ละเอียด สามผักไว้สามสิบนาทีใส่หนึ่งหรือหนึ่งชั่วโมง ให้พองหายแล้วจึงใส่ภาชนะ เบิ่งมันสิประหยัดอีหลีบ่ คือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวะ แนวใดหนอ กลิ่นเลมอน เสือนี่ก็เป็นอะไรแต่ว่า ล่างออกเลย ถ้าหกสิบ ขนาดนี้ค่ะ น่าจะพอ น่าจะคุ้มนะ ซื้อหัวเสือมาผสมเนี่ย นี่ ตั้งสี่ลิตรนะ อันนี้เขาบอกว่าห้าลิตรหกลิตรกูได้ไปใส่ไปสี่ลิตรหนึ่ง ล้างออกมันเบิดเสียดาย อืม คน สไลด์พี่น้องเอ้ย ก็สิล้างแก้วนี่แหละทดลองเบิ่ง ก็บ่เข้มข้นปานใดได้อล่ะ สี่ลิตร บ่เห็นสีเหนียว มันสีเหนียวนำอันนี้บ่ ยังผงนี่บ่บัดนี้อืม ผงนี่ เขาตัวข่อยได้นะว่าหนึ่งแถมหนึ่งนี่อะไรวะ เด้พี่น้อง ชันไล ถ้าหกสิบแปดพันนี่ มันก็สิไข่กว่าเฮาซื้ออันน่ะ เป็นขวดหรือเป็นอันน่ะเป็นอันน่ะมาอยู่ สิสั่งเอาแนวนี้แล้วบาดนี้ มันได้หลาย เด้ ชันไล กินเลมอน หอม เขาบอกพักไว้ชั่วโมงหนึ่งเพราะจะหายใส่ขวดนะ อืม อืม นี่เด้อพี่น้อง หัวเสือสไลด์ หัวเสือน้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีเลย หัวเสือน้ำยาซักผ้าก็มี หากคอยเอาแต่สไลด์ สี่ลิตรได้นี่ เบิ่ง ก็บกขนบันได ก็บกขนบันไดแต่ก็ แต่ก็ใส่ได้ บกขนบเหนียวบันได อืม ไว้หายไว้ใส่พี่น้องเว้ย บกขนปันไดเด้อ อืม เบิ่งทดลองดู จัดขาบมันได้ดีอยู่เนาะ ซื้อมาทงเดียวก่อนทดลองก่อน ย่างจอกนี่ ก็ใช้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ค่อยอันน่ะ บ่ค่อยเข้มข้นคือเฮาซื้อตามท้องตลาดเนาะ แต่คันสิว่าก็ อันที่เขาขายอันเป็นถุงที่ว่ามัน เหนียวหนืดๆนะมันก็ราคาแพงกว่าถ้าเฮามาผสมน้ำแบบนี้ ผสมหลายๆแนวนี้มันก็ล้างได้คือกัน อยากให้ข้นก็มีแต่ลดน้ำลงเนาะ ขนาดเขาบ่ได้ใส่ตามที่เขาว่าหาหกลิตรเด้ ใส่แต่สี่กระตุกอันนี้ซื่อๆ มันบ่อยากข้นปานใด ที่จริงมีสามลิตรเนาะสามกระตุกพอดี คันข้นๆก็สองลิตร เอาตอนนี้ ไปเขาไปเบิ่งน้องเมฆกันพี่น้อง ปล่อยให้มันเซาฟองเป็นวางสั้นจังหายใส่กระตุก มาสั้นเด้ ปล่อยให้ฟองมันเซาก่อน จังหายใส่ขวดไว้ใส่ แต่ก็โอเคหอมอยู่ เอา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 ลุกพอดีลุกพอดีมัน เอาไปนอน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  หลับแล้ว ไปก่อนเถอะป้าลูก ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย